ขับรถดีๆนะคะที่รัก
ครับที่รักเดี๋ยวผมจะรีบกลับนะ
ค่ะ มา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ในที่สุดบ้านนี้ก็เป็นของฉัน เป็นของฉัน เป็นของฉัน สบายจังเลย
ว้า ว้าลูก ว้า
ค่ะ มีอะไรคะ
แม่หิวแล้วเราทำกับข้าวหรือยัง
ยังค่ะ
เอาแล้วไม่คิดจะทำหน่อยเหรอ
ไม่อะค่ะ หนูไม่หิว ถ้าแม่หิว แม่ก็ไปทำกินเองนะคะ
เฮ้ยอะไรกันวันวันเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนถ้าจะไม่ทำกับข้าวก็ช่วยแม่ทำงานบ้านบ้างสิ วาได้ยินแม่ไหมเนี่ย วา ยายวา
โอ้ยแม่ จะอะไรกับหนูนักหนาเนี่ย หนูแต่งงานมาเป็นลูกสะใภ้แม่นะ ไม่ใช่แม่บ้าน
นี่แกกล้าพูดอย่างนี้กับแม่เหรอยายวา คอยดูนะฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องตาเดี่ยว
แม่ นี่แม่ต้องการอะไรจากหนูเนี่ย ทำไมต้องมาหาเรื่องหนูด้วยคะ
ฉันก็บอกไปแล้วถ้าแกไม่ช่วยฉันทำงานบ้านก็หัดทำกับข้าวซะบ้างไม่ใช่เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนใช้เงินตาเดี่ยวไปวันๆแบบนี้ ว่าไงจะไปทำหรือจะให้แม่ฟ้องตาเดี่ยว
ก็ได้ค่ะ งั้นแม่รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำเมนูพิเศษมาให้กิน คุณแม่คะอยากทานอาหารฝีมือหนูมากนักใช่ไหมคะ ถ้างั้นสะใภ้คนนี้จะเติมโซเดียมให้คุณแม่หนักๆเลยค่ะ ไข่เจียวร้อนๆค่ะ ทานให้อร่อยนะคะคุณแม่
ไข่เจียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ก็เห็นคุณแม่บอกว่าหิว วาก็เลยทำอะไรง่ายๆ คุณแม่จะได้ไม่ต้องรอไงคะ
ไข่เจียวก็ไข่เจียว มองอะไร
เปล่าค่ะ
ทำไมมันเค็มอย่างนี้ล่ะยายวา
อ้าวเค็มไปเหรอคะแม่ ว่าทำมาดีแล้วนะคะ
เยวาแกแกล้งฉันเหรอ
เปล่า ไม่ได้แกล้งนะคะ ว่าทำสุดฝีมือจริงๆ
จำไว้เลยนะ ชาตินี้ทั้งชาติฉันไม่มีวันยอมรับแกเป็นลูกสะใภ้เด็ดขาด
คุณแม่ เสียงดังอะไรกันครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ตาเดี่ยวแกดูเมียแกสิ
ทำไมเหรอครับคุณแม่ ก็ปกตินี่ครับ
ปกติที่ไหนล่ะก็เมียของแกวันๆเอาแต่นอนแม่ให้ทำกับข้าวก็ขี้เกียจทำแต่ไข่เจียว แล้วดูสิเนี่ยเค็มปิดปีตั้งใจแกล้งแม่ชัดๆ
ทำไมคุณแม่พูดแบบนี้ล่ะคะ ถึงจะเป็นแค่ไข่เจียว แต่ว่าก็ทำสุดฝีมือเลยนะคะ ว่ารักคุณแม่จะตาย เราว่าจะแกล้งคุณแม่ทำไมล่ะคะ
เฮ้ยนี่แก
คุณแม่ เลิกใส่ร้ายวาได้แล้วครับ
แต่เดี๋ยวถ้าแกไม่เชื่อแม่ก็ลองชิมดู เห็นไหมล่ะตาเดียวเค็มใช่ไหม
อืม อร่อยมากเลยวา
ใช่ไหมล่ะ วาบอกแล้วว่าวาทำสุดฝีมือจริงๆ
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้เอามานี่
โอ๊ย
ไม่เค็มแล้ว เป็นไปได้ยังไง
คุณแม่ อคติกับวาเขาเกินไปหรือเปล่าครับ
ที่รักอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ คุณแม่เขาก็มีอายุแล้ว ลิ้นก็อาจจะเพี้ยนไปก็เท่านั้นเอง อย่าไปใส่ใจเลยค่ะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะเยวาฉันทนไม่ไหวกับนิสัยแกแล้ว
พอเถอะครับคุณแม่ หลักฐานก็เห็นอยู่ว่าวาเขาพูดความจริง คุณแม่ยังจะใส่ร้ายวาเขาอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ วาเสียใจจริงๆนะคะคุณแม่
ไปกันเลยที่รัก
ค่ะ
ทำไข่เจียวแบบนี้ให้เขากินบ้างสิ
ได้เลยค่ะที่รัก จะทำให้อร่อยกว่าของคุณแม่เลย เอ๊ะที่รักไปไหนนะ วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะออกไปซื้อของข้างนอก อ้าว นี่มันคุณแม่จอมขี้ฟ้องนี่นา ว่าไงคะคุณแม่ วันนี้อยากทานอะไรอีกไหมคะ เดี๋ยวลูกสะใภ้คนสวยคนนี้ จะทำให้ทานเองค่ะ หนูสัญญาเลยค่ะคุณแม่ว่าวันนี้หนูจะสาดโซเดียมให้มากกว่าเมื่อวานเลยค่ะ อุ๊ย ไม่ตอบหนูแบบนี้ เพราะว่าโกรธที่ฟ้องเดี่ยวไม่สำเร็จหรอคะ แต่ก็ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าหนูมันอัจฉริยะ อ้อแล้วถ้าหนูได้จดทะเบียนกับเดี่ยวเมื่อไหร่ บ้านหลังนี้มันก็จะเป็นของหนู ส่วนคุณแม่ก็เตรียมไปอยู่บ้านพักคนชราได้เลยค่ะ นี่แม่ หูหนวกหรือไง หนูพูดไม่หือไม่อือ ได้ เงียบให้มันได้ตลอดละกัน หืม ที่รัก
ใช่ ผมเอง
ทำไมที่รักเอาชุดคุณแม่มาใส่ล่ะคะ
เป็นอย่างที่แม่พูดไหมล่ะ
คุณแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
อะไรกันครับคุณแม่
ก็สิ่งที่จะทำให้แกเห็นท่าแท้ของเมียแกยังไงล่ะ
โธ่คุณแม่ นี่คุณแม่ยังไม่จบเรื่องนี้เหรอครับ ผมว่าคุณแม่เลิกอคติกับวาเขาเถอะครับ
ได้สิ ถ้าแกยอมทำตามที่แม่บอก แม่สัญญาว่าแม่จะเลิกอคติกับยายวา แล้วไม่ยุ่งกับชีวิตคู่ของแกอีก
จริงนะครับคุณแม่ คุณแม่พูดจริงนะครับ
จริงสิ
ที่รัก มันไม่ได้เป็นแบบที่คิดนะคะ ว่าอธิบายได้
ไม่ต้องพูด ยังจะอธิบายอะไรอีก ไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
ไม่จริง ที่รักกำลังเข้าใจผิด
ยอมรับความจริงซะเถอะ ต่อให้เธอชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูด เดี๋ยวเขาก็ไม่เชื่อเธอหรอก
ที่รัก
ไปสว่าง รีบไปเก็บข้าวของ
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงที่รัก
ก็หมายความว่า เรา เลิกกัน ออกไปจากบ้านของผม
ที่รั
ไปสิ
ก
ไป
ไปก็ได้ ฉันก็ไม่อยากอยู่ครอบครัวประหลาดแบบนี้หรอก
กินข้าวกันยังไม่เสร็จอีกเหรอ กินข้าวช้าแบบนี้ไง งานมันเลยช้าไปด้วย
แต่นี่มันยังเวลาพักอยู่เลยค่ะ
ห้ามเถียง เพราะได้กินข้าวฟรีของบริษัท ไม่เสียเงิน เลยคิดว่าจะกินเท่าไหร่ก็ได้งั้นเหรอ
ไม่ใช่นะคะ พวกเราก็แค่
ว้า พวกเราขอโทษครับผู้จัดการ พวกเราจะรีบไปทำงานอย่างนี้แหละครับ ไปเถอะวะ
เพราะมีสวัสดิการกินข้าวฟรี ก็เลยได้ใจกันสินะ
โอ้ย นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วนะ ทำไมข้าวบริษัทยังไม่มาอีก
นั่นน่ะสิ อีกเดี๋ยวก็จะได้เวลาทำงานแล้วนะ
นี่พวกเธอ
อ้าวบีม
ยังไม่กินข้าวกันอีกเหรอ
ใช่ สงสัยข้าวจะยังไม่เสร็จน่ะ
ยังไม่เสร็จ แต่นี่จะบ่ายแล้วนะ
นั่นน่ะสิ ทำไมวันนี้ถึงช้าก็ไม่รู้
อ้าวทุกคน ต่อไปนี้ แม่ของฉันจะเอาข้าวกล่องมาขายนะ
เอามาขาย
แต่ว่าบริษัทเราก็มีสวัสดิการอาหารกลางวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ
ใช่ มี แต่ถ้าจะกินข้าวฟรีของบริษัท ก็ต้องรอกินหลังบ่ายโมงครึ่ง
แต่ว่ามันก็หมดเวลาพักแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าทนไม่ได้ ก็มาซื้อข้าวกล่องร้านแม่ฉันสิ
นี่จ้า
คุณเป็นใครคะ มาทำแบบนี้ได้ยังไง
เธอนั่นแหละเป็นใคร ฉันเป็นถึงผู้จัดการ ฉันจะทำอะไรก็ได้
ผู้จัดการเหรอ ฉันเป็นเด็กใหม่ค่ะ เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
เด็กใหม่เหรอ มาวันแรกก็ซ่าเลยนะ
ทำไมล่ะคะ
พอเถอะ ผู้จัดการอย่าถือสาพนักงานใหม่เลยนะครับ
ก็ได้ แต่ต้องมาซื้อข้าวกล่องด้วยละกัน ฉันถึงจะพอใจ
แล้วกล่องเท่าไหร่ล่ะคะ
กล่องละ90 บาทจ้ะ
90แค่ข้าวกล่องธรรมดาเนี่ยนะคะตั้ง90
นั่นสิครับ แบบนี้มันแพงไป พวกผมซื้อแบบนี้ทุกวันไม่ไหวหรอกครับ
ฉันก็คิดราคาปกตินะ พอดีทุนเลย ถ้าพวกเธอไม่พอใจที่จะซื้อ ก็รอบ่ายโมงครึ่งก็แล้วกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอก เอาไงดีนะ ช่วงบ่าย ฉันมีงานให้ทำเยอะซะด้วยสิ ระวังจะทำงานไม่ไหวนะ
พวกหนูซื้อก็ได้ค่ะ เอามา2 กล่องค่ะ
ได้ เดี๋ยวฉันใส่ถุงให้นะ
เฮ้ย นี่มิว
หืม
ตั้งแต่ผู้จัดการเขาบังคับให้ซื้อข้าวของแม่เขา เงินเก็บฉันก็ไม่เหลือเลยอ่ะ โอ้ย อร่อยก็ไม่อร่อย อิ่มก็ไม่อิ่ม ฉันทำมากินเอง น่าจะประหยัดกว่านี้เยอะเลย
งั้นลองดูไหมล่ะ
ลอง ลองอะไร
ก็ลองห่อข้าวมากินไง น่าจะถูกปากแล้วก็คุ้มกว่าด้วย
เฮ้ย บ้าไง แล้วผู้จัดการเขาจะไม่ด่าเอาเหรอ
ไม่หรอก นี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องงาน ผู้จัดการเขาจะว่าอะไรเราได้
อืม ลองดู
เป็นอะไรแม่ หน้าบูดเชียว
ก็ดูนู่นสิ
กะเพราไก่อร่อยมากเลยเนี่ย
แน่นอน ฉันทำสุดฝีมือ
ลูกน้องแกสองคนนั้นห่อข้าวมากินเองไม่ยอมซื้อข้าวแม่
เน่ ทำไมไม่ซื้อข้าวร้านแม่ฉัน
เออ ก็มันแพงนี่ครับ แถมให้น้อยแล้วก็ไม่อิ่มด้วย
นี่เศรษฐกิจแบบนี้จะต้องการอะไรเยอะแยะฮะ
แต่พวกเราพูดความจริงนะคะ ให้น้อยแบบนี้เหมือนทำมาหลอกขายพวกเราเลย
เดี๋ยว
กล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าฉันเหรอ ได้ อยากของมากินกันนักใช่ไหม ได้งั้นกินเลย เอา อยากห่อมากินนักไม่ใช่เหรอ กินซะสิ
แต่ถ้ากินไม่ได้ก็มาซื้อข้าวร้านฉันนะ
พวกคุณทำอะไร
เธออีกแล้วเหรอ
ทำแบบนี้มันเกินไปนะคะผู้จัดการ
แล้วไง ฉันเคยบอกไปแล้วนี่ ฉันเป็นผู้จัดการ พวกเธอจะทำอะไรฉันได้
ได้ค่ะ วันนี้พวกเราอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ แต่ฉันเชื่อว่าอีกไม่นาน ใครทำอะไรไว้ จะต้องได้รับผลจากการกระทำนั้นแน่นอนค่ะ
<laughs> เวรกรรมมันวิ่งตามฉันไม่ทันหรอก เพราะฉัน วิ่งไวกว่า <laughs> เอา เลิกจ้องหน้าฉันได้แล้ว ไม่รีบไปทำงานหรือไง ไป
ไปเถอะบีม
วันนี้ยิ้มกว้างใช่นะแม่
ก็นิดนึงนะ
เอาข้าวกล่องหนึ่งค่ะ
วันนี้ไม่ต้องจ่ายนะ เอาไปเลยคนละกล่อง ฉันให้ฟรี เอาไปสิเอาไปสิ
เอ้า ให้ฟรีแบบนั้นก็ขาดทุนแย่สิแม่
ขาดทุนอะไรกัน วันนี้มีคนโทรมาเหมาข้าวกล่องแม่ไปหมดแล้ว
เหมา ใครเหมาอะแม่
เลขาวัน
เลขาวันเหรอ แบบนี้แสดงว่าเขาต้องชอบข้าวกล่องเราแน่
ก็ใช่น่ะสิ อ้อเขาให้แกโทรกลับด้วยนะรีบโทรไปเร็ว
ได้ครับ สวัสดีครับเลขาวัน ขอบคุณนะครับที่เหมาข้าวกล่องของคุณแม่ผม
ไม่ใช่วันหรอกค่ะ ลูกสาวของท่านประธานต่างหาก
ลูกสาวท่านประธานเหรอครับ อุ้ยแบบนี้ผมต้องรีบโทรไปขอบคุณแล้วล่ะ
ไม่ต้องโทรไปหรอกค่ะ เพราะลูกสาวของท่านประธานท่านก็อยู่ที่นั่นแล้ว
อยู่ที่นี่เหรอครับ ผมไม่เห็นเลยนะครับ
ก็คุณบีมไงคะ ไม่เห็นจริงๆหรอคะ คุณผู้จัดการ
คุณบีมเหรอครับ
ขอบคุณฉันสิ ฉันอุตส่าห์เหมาข้าวกล่องของแม่คุณเลยนะ
นี่เธอ คือคุณบีม ลูกสาวท่านประธานเหรอ
ใช่ ฉันนี่แหละ ลูกสาวของท่านประธาน ทีแรกฉันจะมาดูงานเฉยๆ แต่ดันมาเจออะไรแบบนี้ซะได้ โชคร้ายหน่อยนะคะ คุณผู้จัดการ
แต่คุณบีมครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจคุณบีมอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
ฉันไม่มีอำนาจทำอะไรคุณหรอก ไม่ต้องกลัว แต่ว่า คุณพ่อฉัน มีแน่ เอ๊ะ ฉันเป็นลูกสาวใครนะ อ๋อ ท่านประธานไงล่ะ
คุณคะ อย่าเอาเรื่องลูกชายฉันเลยนะคะ ฉันขอร้องล่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณป้า สิ่งที่ลูกชายคุณป้าทำมันเข้าข่ายข่มขู่และใช้อำนาจโดยมิชอบ แถมยังพาคนนอกอย่างคุณป้าเข้ามาทำธุรกิจอีก คุณผู้จัดการคะ คุณทำผิดกฎทุกข้อ เพราะฉะนั้น ฉันจะบอกคุณพ่อ ให้ไล่คุณออก
ไล่ออก
ไม่นะคะแต่เดี๋ยวขอโอกาสก็อีกทีสิลูก ไม่งั้นพวกเราแย่แน่เลย
เขาพูดขนาดนี้แล้วแม่ยังจะให้ผมขอโอกาสอีกเหรอ เฮ้ยไม่น่าเลยใครจะคิดว่าสุดท้ายจะไม่เหลืออะไรสักอย่าง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไป